สวัสดีค่ะ ทุกคนเมโลดี้มาเล่าข่าวเด่นให้ฟังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องดีๆ มาบอกผู้ปกครองเลยค่ะ เพราะล่าสุดทางกระทรวงศึกษาธิการเขาจะยกเลิกการบังคับใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีแล้วนะ เรื่องนี้ยืนยันโดยนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เขาบอกว่าทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกำลังเตรียมประกาศเรื่องนี้อยู่ คาดว่าจะประกาศเป็นทางการได้ ภายในเดือนเมษายนนี้เลยค่ะ เป้าหมายหลักก็เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองก่อน เปิดเทอมไงคะ เพราะชุดลูกเสือตามกฎกระทรวงมีตั้ง สาม แบบทั้งชุดพิธีการชุดฝึก แล้วก็ชุดลำลอง แต่ต่อไปโรงเรียนสามารถยืดหยุ่นได้กำหนดเครื่องแบบตามความเหมาะสมของพื้นที่เลย อย่างเวลาเรียนวิชาลูกเสือเด็กๆ ก็ใส่แค่ชุดพละหรือชุดนักเรียนที่มีอยู่แล้วได้ แล้วก็ใช้แค่ผ้าพันคอลูกเสือเป็นสัญลักษณ์ในการเข้าเรียน หรือทำกิจกรรมแทนค่ะ มาตรการนี้ตอบโจทย์สภาพเศรษฐกิจและอากาศในแต่ละพื้นที่มากๆ เลยนะคะ ถือเป็นข่าวดีที่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวในช่วงเปิดเทอมนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับข่าวนี้ติดตามเมโลดี้ไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้นะคะ